สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเกษตรกรทุกคนครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับสินค้าตัว ชั่งน้ำหนักดิจิตอลนะครับ คือตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับเกษตรกรทุกคนนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมเองนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับเข้ามาอุดหนุนกุ้งกันมากมายนะครับ เพิ่นว่าทำแฟนเพจเกี่ยวกับกุ้งแล้วก็ให้ข้อมูลนะครับ การเลี้ยงกุ้งก็มีคนเข้ามาซื้อทุกวันนะครับ นี่เวลามาซื้อเนี่ยบางทีก็อาจจะเขาซื้อเราสองสามพันอย่างเงี้ยกุ้ง เราก็อาจจะแถม นะอาหารกุ้งเขาสัก สามขีดห้าขีดนะครับครึ่งโลนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีตาชั่งดิจิตอลนะครับเก็บไว้ประจำบ้านประจำฟาร์มนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆครับ วันนี้ผมขอเสนอตัว ชั่งกิโลนะครับดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ชั่งระหว่างห้ากิโลนะครับ ลงไปถึงหนึ่งกรัมเลยครับเพื่อนๆ ห้าพันกิโลหรือห้ากิโลเนี่ยนะครับ ผมว่า ในช่วงช่วงนี้เป็นช่วงที่คนใช้งานกันเยอะนะครับ สองโลสามโลนะครับไม่เกินห้าโลเนี่ยใช้กันเยอะมากเพราะฉะนั้นจะชั่งตัวนี้จะรับไหวนะครับแต่อย่าชั่งของที่เกินหนักเกินห้ากิโลนะครับแต่ชั่งอาจจะเสียได้ครับ เอามาดูกันเลยครับว่าตัวนี้เนี่ย เป็นที่นิยมยังไงนะครับ เขาขายไปทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบเก้าออเดอร์นะครับ แล้วก็ได้ดาวเกือบห้าดาวเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่าน สาม เอ กี่ก้อนครับมาดู ใช้ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ เอ เอ สาม อ่า สองก้อนนะครับ สาม เอ นะครับใช้สองก้อนหาซื้อได้ตามร้าน เซเว่นทั่วไปนะครับ ตอนนี้เวลาเวลาเราซื้อมาจากทางเมืองจีนเนี่ยเขาจะไม่มีแบตนะครับก็บอก no not include นะครับ ก็ การใช้งานง่ายครับผมก็ลองซื้อมาใช้แล้วนะครับ สำหรับท่านที่จะมาชั่งน้ำหนักนะครับพวกเกี่ยวกับอาหารสัตว์นะครับ แม้แต่อาหารคนเรานะครับก็ใช้ใช้กันเยอะมากเลยนะครับ ชั่งเนื้อชั่งผลไม้นะครับ สองสาม โลนะครับครึ่งโลเนี่ยเป็นช่วงที่ใช้กันเยอะมากๆ ก็ ราคาถูกครับตัวนี้ใช้งานง่าย เนี่ยครับขายทั่วโลกเลยนะครับ ครับก็ ตัวนี้สำคัญมากๆครับนอกจากที่ผมจะใช้ ชั่งกิโลนะอาหารกุ้งแล้วนะครับ ผมก็ยัง ใช้ชั่งน้ำหนักปุ๋ยด้วยนะครับปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับเพื่อนๆที่ปลูกผัก ไฮโดรโปนิกนะครับคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ผมนะครับมีสูตรของผมเองนะครับแล้วก็ เป็นปุ๋ยที่ไม่ต้องวัดค่า พี เอช เลยนะครับคือใช้งานได้เลยนะครับ ก็บางคนมาบ้านมาเยี่ยมบ้านเนี่ยบางทีก็แวะอ่าอุดหนุนไปนะครับ ส่งไปรษณีย์บ้างอะไรบ้างนะครับ อ่าและที่สำคัญครับ ของออนไลน์นะครับ ก่อนส่งไปไปรษณีย์เราก็ชั่งน้ำหนักก่อนครับ ก็ตัวนี้แหละครับว่าส่วนใหญ่ที่ผมส่งก็ไม่เคยเกินห้าโลหรอกครับ ครึ่งโลหนึ่งโลนะครับ ของที่ส่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกินโลครับ เพราะฉะนั้นแต่ชั่งตัวนี้จะรับไหวหมดเลยครับ โอเคนะครับ ราคาไม่แพงครับ ใครที่ไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถฝากผมซื้อได้เลยนะครับ ทักมาที่ ไลน์ นะครับ เฟซข้างล่างนะครับ โอเคครับ วันนี้จะมารีวิวสองตัวนะครับ ตัวแรกขอปิดไปก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวที่สองครับ อ่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับพวกของที่เล็กลงมาอีกครับ แต่ข้อดีของเขานะครับ จะสามารถพกพาได้นะครับ เห็นไหมมีฝาด้วยนะครับ อ่า พวกนี้เหมาะกับอะไรนะครับ อ่า นี่ใส่ใส่แบตสองก้อนนะครับ เหมาะกับพวกจิวเวลรี่นะครับ อัญมณีเพชรพลอยทั้งหลายนะครับ แต่ก็ไม่จำเป็นจะเป็นเฉพาะจิวเวลรี่เท่าอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ เต็มที่ก็คือครึ่งโลครับ ห้าร้อยกรัมนะครับ ต่ำไปจนถึง ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนะครับ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับของที่ไม่หนักมากนะครับ แล้วก็พื้นที่ไม่ไม่ใหญ่มาก เปิดฝามาปั๊บเนี่ย ประมาณนี้ประมาณเหรียญบาทนะครับ เหมาะกับคนที่จะพกพานะครับ มาดูกันข้างล่างครับสเปคของเขานะครับ ใช้ถ่านสองก้อนเหมือนเดิมครับ เป็น สาม เอ เหมือนเดิมนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ก็ถ้าใครจะฝากผมซื้อนะครับ เดี๋ยวดูวันนี้หนึ่งครับ ก็ไม่นานครับ อาทิตย์เดียว สองอาทิตย์ของก็มานะครับ ใครที่ไม่มีบัตรเครดิตก็ฝากได้เลยนะครับ ถ้าเวลาเหลือจะแนะนำหลายๆตัวเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับไอตัวนี้นะครับ แบบแขวนก็มีนะครับ คนที่ชอบตกปลานะครับ ก็มีนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ เปิดไปที่เว็บอารีนี่แล้วนะครับ ถูกใจตัวไหนนะครับอ่าเช่นถูกใจตัวนี้นะครับ ก็ให้ไป copy ลิงก์นะครับ ลิงก์อยู่ข้างบนนี้นะครับ แล้วส่งมาที่ อารีทูไทยนะครับ ในส่วนของเฟซแฟนเพจของผมนะครับ หรือ ไลน์ ก็ได้ครับ พอผมเข้าไปดูแล้วนะครับ ผมก็จะมาเมินราคาแล้วก็ดูวันนะครับว่ากี่วันได้นะครับ ผมก็จะแจ้งท่านนะครับ ราคานะครับ จากนั้นก็ก็รออย่างครับ พอของมาถึงเมืองไทยแล้วผมก็จะส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ตัวนี้ก็ดูหราดีนะครับ ผมว่าเหมาะกับพวกผลไม้นะครับ ไปซื้อผักซื้ออะไรก็แขวนแล้วก็ชั่งกิโลสดๆเลยนะครับ ไปตกปลานะครับ โอเคครับวิดีโอรีวิว สองสามรุ่นนะครับในในส่วนของตัวชั่งกิโลดิจิตอลนะครับ ก็หมดแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ให้ท่านเข้ามาหาของเองแล้วกันครับของมันมีเป็นหลายแสนชิ้นนะครับ สินค้าพวกนี้ ถูกใจตัวไหนก็ก๊อปปี้มาวางให้ผมดูนะครับแล้วผมก็จะทำการสั่งให้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ